คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องรักเรายังจำได้ไหมหนังโรแมนติก Coming of Age จากเกาหลีครับ สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพพี่โอขอเสริมเก้าอี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่โอตัวเตี้ย ตอนนี้อยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขารังสิตครับ ที่นี่มีโรงภาพยนตร์ถึง 16 โรง เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะฉายหนังหลากหลาย แล้วก็มีจำนวนปริมาณภาพยนตร์ต่างๆ มากกว่าสาขาอื่นๆ โดยเฉลี่ยนะครับ และเรื่องที่เราจะคุยกันถึงวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกาจากเกาหลีพี่โอมีอุปกรณ์เยอะหน่อย ชื่อเรื่องว่ารักเรายังจำได้ไหมนี่นะครับ ตาม standee ที่อยู่ด้านหลังนี้ที่จริงมีโปสเตอร์อีกรูปหนึ่งนะ แต่ว่าอันนั้นอยู่ไกลถึงโรง 16 พี่โอไม่สามารถ pan กล้องได้นะครับ คลิปนี้เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงรอยต่อระหว่างรอบแต่ละโรงก็จะมีผู้คนผู้ชมเดินผ่านไปผ่านมาแต่พี่โอไม่มีเวลารอแล้วเพราะเดี๋ยวจะต้องไปที่อื่นต่อ ก็จะต้องคุยถึงเรื่องนี้เลย เพิ่งดูจบอีกรอบหนึ่งออกมาจากโรงพี่โอได้ดูไปแล้วรอบหนึ่งที่ เซ็นทรัลเวิลด์ SF นะครับจากการจัดของสหมงคลฟิล์มมงคลเมเจอร์ ต้องขอขอบคุณที่ชวนพี่โอไปดูด้วยนี่คือพระเอกจินยองครับ ส่วนนางเอกเพิ่งจะเปิดบริสุทธิ์กับเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเลย ชื่อดาฮยอน พี่โอใช้คำไม่ถูกใช่ไหม <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ พี่โอหมายความว่าเธอเดบิวต์แสดงในเปิดตัวในฐานะนักแสดงครั้งแรกกับเรื่องนี้ เธอก็แสดงได้น่ารักมาก ที่จริงนอกจากพระเอกจินยองตอนนี้อายุ 34 แล้วนะ ดาฮยอนเพิ่งจะ 27 เอง แต่ต้องแสดงเป็นเด็กนักเรียนมัธยมตั้งแต่ม.5 แล้วหนังเรื่องนี้กินเวลายืดยาวนานจนถึง 15 ปีจนถึงแต่ละคนเนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ในรูปที่จริงมีเพื่อนทั้งหมด 7 คนนะครับ อยู่ในวัยทำงานอ๋อที่จริงมันมีรูปอื่นๆอีกนะ แต่ว่าพี่โอติดมาเท่านี้นะครับ กินเวลาตั้งแต่ช่วงม.5 ไล่ลงไปถึงมหาวิทยาลัย แล้วก็จนถึงระดับวัยทำงาน เป็นช่วงเวลา 15 ปี ถ้าเราจำความรู้สึกได้ เราคนไทยนะครับ ต้องเคยดูเรื่องแฟนฉัน มันจะเป็นความรู้สึกเดียวกันนั้น ที่เป็นความรู้สึกเหมือนทบทวนความทรงจำว่า รื้อฟื้นความทรงจำในอดีตว่าเรามีเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีตอย่างไรบ้าง มีความจำมีความรู้สึกมีประสบการณ์ร่วมกันเรื่องใดบ้าง และเรื่องนี้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่หนังเกาหลีนะครับ เริ่มต้นมันเป็นหนังไต้หวัน พี่โอขออนุญาตอ่านให้ฟังก่อน ก็ในระหว่างนี้ก็ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขารังสิตพี่โอโฆษณาเมเจอร์รังสิตนิดนึงนะ คือว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีหนังหลากหลายให้เลือกแล้วนะครับ อย่างเรื่องนี้เข้าฉายที่นี่ที่รัชโยธินที่ รัชดาภิเษกแล้วก็ ที่ไม่กี่สาขาเฉพาะสาขาที่มีจำนวนโรงเยอะๆนะครับแต่โรงที่มีแค่สาขาที่มีแค่7โรง8โรงเรื่องนี้ก็จะไม่เข้าที่นั่นพี่โอก็เลยต้องมาทำคลิปถึงที่นี่แล้วก็ถ้าเป็น เครืออื่นอย่าง SF หรือ House เนี่ยคุณผู้ชมก็ไปกดตามแอปของตามเว็บของเขาดูเอานะครับว่ามีรอบฉายยังไงบ้างพี่โอยืนยันได้เลยเรื่องนี้ที่จริงไม่ต้องรีวิวอะไรมากเลยถ้าชอบหนังวัยรุ่น Coming of Age นะครับมาชมได้เลยสบายใจไม่เครียดดูแล้วผ่อนคลายดูแล้วบันเทิงดูแล้วรื้อฟื้นความทรงจำว่าในอดีตเมื่อประมาณยุค 20 ปีที่แล้วหนังเก่าเขากล่าวถึงในยุค 2000 เป็นหลักนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้ที่พี่โอจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นยุค 90 รวมทั้งหนังไทยด้วยนะครับและที่เมเจอร์รังสิตนี้ยังโฆษณารังสิตไม่จบ <laughs> คืนวันศุกร์กับวันเสาร์และคืนและเช้าวันเสาร์อาทิตย์ก่อน 11 โมงคืนวันศุกร์เสาร์หลัง 4 ทุ่มราคาเพียงแค่ที่นั่งละ119 บาทเท่านั้นเองเท่านั้นยังไม่พอเมเจอร์รังสิตครับตอนนี้มีหนังที่ ชนะรางวัลออสการ์ฉายให้ชมหลายเรื่องทั้งเรื่อง Flow เรื่อง Anora Brutalist Dune Part 2 อะไรอีกนะครับหนังที่ชนะ เรื่องที่นี่มีให้ดูประมาณ 5-6 เรื่องรวมทั้งหนังที่เข้าชิงอย่าง A Complete Unknown นะครับเข้าชิง 8 เรื่องไม่ได้สักตัวนะอ่ะคุยเรื่องนี้กันต่อพี่โอจะอ่านให้ฟังนะครับในระหว่างอ่านดูอันนี้ไปก่อน เรื่องนี้เป็นสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้ว4เวอร์ชันเวอร์ชันต้นฉบับเป็นเวอร์ชันภาษา ไต้หวันนะครับ พี่โอ จะอธิบายว่าเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยชื่อเรื่องว่า We Are the Apple of My Eye ฉบับไต้หวันและชื่อภาษาจีนมันแปลว่าสมัยก่อนเด็กสาวที่เคยไล่ตามกันมาในอดีตแล้วก็ เวอร์ชันที่2เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับชื่อว่าสมัยก่อนนั้นฉันไล่ตามเธอก็ชื่อภาษาอังกฤษไม่รู้สำหรับเวอร์ชันที่3นี่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยครับชื่อเรื่องว่า My Precious หรือชื่อภาษาไทยว่ารักแรกโคตรลืมยากเพราะฉะนั้นเวอร์ชันที่3นี้คือภาพยนตร์ไทยฉายเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับและนี่ก็คือเวอร์ชันที่4เนื้อเรื่องที่พอจะเล่าให้ฟังได้เขาก็จะกล่าวถึงรักแรกของผู้ชายคนนี้ของจิงยองแล้วก็ของผู้ชายผู้หญิงในแต่ละรูปนี้อันนี้เวอร์ชันแรกเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3นะครับไต้หวันญี่ปุ่นไทยแล้วก็มาเกาหลีแสดงว่าหนังมันดีมากดีถึงขนาดว่า สร้างซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วซ้ำจะกี่สัญชาติมันก็ยังคงความน่ารักแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลยนะครับสามารถดูซ้ำแล้วซ้ำอีกของแต่ละเวอร์ชันได้และแต่ละเวอร์ชันเนี่ยเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของแต่ละสัญชาติความทรงจำของคนในชาตินั้นอย่างเช่นเรื่องวัฒนธรรม ประเพณีบทเพลงยอดนิยมของแต่ละที่นะครับอย่างบ้านเราก็เอาเพลงฮิตในบ้านเรา อย่างของเกาหลีก็เอาเพลงฮิตในเกาหลีนะครับดาฮยอนก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ปด้วยเขาก็ถนัดเรื่องเพลงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยครับ เรื่องนี้ก็กล่าวถึงชีวิตในวัยเรียน แล้วก็ การแข่งขันสอบเข้ามหาลัย พอเข้ามหาลัยแต่ละคนก็แยกย้ายกันออกไปนี่ที่จริงพี่โอไม่ จะเรียกว่าไม่ต้องขออนุญาต spoil ก็ได้นะ เพราะว่าในเมื่อบอกแล้วว่ามันตรงกับหนังที่มีมาแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนพวกบ้านทรายทอง พวกแผลเก่า <laughs> พวก อะไรที่ เราดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ไม่รู้จักเบื่อนะครับ เรารู้เรื่องดีอยู่แล้วจำเลยรัก <laughs> รู้เรื่องดีอยู่แล้วแฟนฉันอะ แต่เราก็สามารถที่จะดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ เพราะฉะนั้นการ spoil เรื่องนี้ไม่มีปัญหานะครับ และพี่โอจะได้บอกจุดที่ชอบหรือไม่ชอบได้ด้วย ก็ จนเข้ามหาลัยแต่ว่าแต่ละคนก็จะแยกย้ายกันไป แล้วก็จะมีเรื่องของวัยรุ่นวัยรุ่นที่ไม่รู้จักโตเนี่ยอย่างเหมือนพี่โอเป็นพระเอกเรื่องนี้คือเป็นคนที่อยู่กับความเป็นเด็กไปตลอดชีวิต แต่ในขณะที่ผู้หญิงโตไปเรื่อยๆ ความคิดความอ่านวุฒิภาวะมันก็จะแตกต่างกัน และมันก็จะถึงขั้นคนที่เคยเข้ากันได้ ก็จะกลายเป็นเข้ากันไม่ได้ ก็กลายเป็นห่างกันไปโดยปริยาย แล้วก็ไม่สามารถต่อกันได้ติดในที่สุดนะครับ อันนี้เรารู้ตอนจบกันอยู่แล้วไม่ต้อง spoil อะไรมากนะ แต่สิ่งที่พี่โอ ไม่ชอบในเรื่องนี้คือว่าความ Impact มัน จากเวอร์ชั่นเก่า พี่โอไม่ได้ดู คุณผู้ชมไปหาดูแต่ละเวอร์ชันเอานะ พี่โอเอาเทียบง่ายๆเทียบกับรักแรกโคตรลืมยาก ความที่มัน ผลกระทบอย่างรุนแรงหรือว่าความกระแทก Impact แหละมันหายไปนะครับ อย่างประเทศไทยเราเนี่ยอย่างของไต้หวันกับญี่ปุ่นมันมี เรื่องของแผ่นดินไหว เป็นโศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตผู้คนเป็น พิบัติภัยร้ายแรงของประเทศนะครับที่นำมาแทรกในเรื่อง แล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นความโหดร้ายรุนแรงของธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้นมาก ของประเทศไทยก็ทำเรื่องสึนามิเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยโอ้โหคนตายทั่วโลกเป็นแสนแสนคนประมาณ 300,000 บ้านเราก็เป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นนะครับแต่ว่าคนไทยเสียน้อยกว่าชาวต่างชาติ มันเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก แล้วเมื่อว่าเรารู้สึกว่าคนรักเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหตอนที่ดูรักแรกโคตรลืมยากนะถึงฉากนี้ใจหายมากเลย ว่าโคตรลืมพี่โอเป็นคนจำยากโคตรลืมง่ายนะครับ ก็ แต่อันเนี้ยเกาหลีเขาไม่ค่อยเจออะไรเขาเจอแค่ เรื่อง น้ำท่วมคังวอนในเขตบ้านก็โรงเรียนเก่าของกลุ่มคนพวกนี้อยู่แถวๆคังวอนซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเกาหลีนะครับส่วนโซลจะอยู่ประมาณนี้ครับพระเอกไปอยู่โซลทำงานต่อโตอยู่มหาลัยแล้วก็นางเอกก็อยู่แถวๆที่เดิมแล้วก็เกิดเหตุน้ำท่วมมันก็แบบ มันแทบไม่มีอะไร ตื่นเต้นนอกนั้นหนังก็ราบรื่นราบเรียบสบายดูเพลินดูชีวิตวัยรุ่นตั้งแต่เด็กจนโต การ coming of age เราก็ค่อยเห็นพัฒนาการของแต่ละคนแต่ละคน แต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนอะไรเท่าไหร่เป็นหนังที่ดูเพลินมากกว่า เรียกว่าพี่โอว่าเวอร์ชันนี้ดูเพลินที่สุด จะเรียกว่าที่สุดไม่ได้ คุณผู้ชมต้องไปเทียบกันทุกเวอร์ชันนะครับ ก็พี่โอเทียบแค่รักแรกโคตรลืมยากแล้วกัน พี่โอรู้สึกว่าของเรามันกระทบกระแทกจิตใจ เศร้ากว่า อย่างเรื่องนี้หลาย ๆ คนบอกว่าดูแล้วซาบซึ้งน้ำตาซึมร้องไห้ทั้งเรื่อง พี่โอดูพี่โอก็ สงสัยว่าเขาร้องไห้กันตรงไหนบ้างเหรอ นะครับพี่โอไม่ได้ร้องไห้เลยพี่โอยิ้มอย่างมีความสุขอมยิ้มมีความสุขตลอดเวลาทั้งเรื่องเลยครับและคะแนนเฉลี่ยของเรื่องนี้ใน IMDb ให้อยู่ที่ 8 เต็ม 10 พี่โอก็ให้เท่าค่าเฉลี่ยของ IMDb คือ 8 เต็ม 10 ครับพี่โอยังให้หนังไทยสูงกว่ารู้สึกหนังไทยพี่โอจะให้ 9 เต็ม 10 นะแต่ว่าใดๆคือผู้ชายคนนี้จินยองอายุ 34 หน้าใสกิ๊กมากแล้วก็นางเอก ดายอนต้องก้มมองชื่อ อายุ 27 เปิดตัวครั้งแรกเดบิวต์กับภาพยนตร์แรก น่ารักมากมีเสน่ห์ดึงดูดใจที่สุดแล้วก็เพื่อนๆทั้งหลายที่มารวมตัวกันในโปสเตอร์นี้ก็มีแค่พระเอกกับเพื่อนอีก2คนนะครับพระเอกนางเอกกับเพื่อนอีก2คนน้อยไปมันมีอีกรูปหนึ่งที่ยืนกันเรียงกันอันนั้น เพื่อนๆทุกคนแสดงดีมากนะครับแต่ละคนก็มีบทบาทน่ารักมีเรื่องราว กุ๊กกิ๊ก ระหว่าง เรื่องประสบการณ์อย่างถ้าเราเคยเรียนมัธยมเราก็จะเจอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนแล้วก็จุดเปลี่ยนในการเติบโตจุดที่จะสอบเข้ามหาลัยจุดความแตกต่างระหว่างการเป็นนักเรียนกับนักศึกษาแล้วก็วัยทำงานมันเป็นหนังที่เราเหมือนเราดูชีวิตของเราเอง ว่าอย่างนั้นนะครับและ ความรู้สึกในวัยเด็กกับความรู้สึกตอนปัจจุบันเนี่ยมันก็ ไม่เหมือนกันไปแล้วความคิดที่เราเคยมีกับคนรักเก่าของเรากับ ความรู้สึกกับคนเดิมในปัจจุบันมันก็ต้องแตกต่างกันออกไปเป็นเรื่องธรรมดาหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดูเพลินนะครับไม่ถึงขั้นร้องไห้น้ำตาแตกใดๆแต่เป็นหนังที่ให้ความบันเทิงได้เป็นอย่างดีพี่โอชอบครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขารังสิตยังแพนกล้องไม่ได้ครับคนยังเดินอยู่นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่างๆสวัสดีครับ